สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เรื่องพลังงานภายในระบบนะครับ ระบบประกอบด้วยสิ่งต่างๆที่อยู่ในขอบเขต ที่ต้องการศึกษา เช่นระบบโมเลกุลของแก๊สจะประกอบด้วยโมเลกุลที่แก๊สทุกตัวอยู่ในภาชนะที่ต้องการศึกษา พลังงานภายในระบบคือพลังงานทั้งหมดของโมเลกุลของแก๊สในระบบนะครับ พลังงานภายในระบบเนี่ย แก๊สธรรมชาติสถานการณ์จะมีความซับซ้อนขึ้นเพราะโมเลกุลของแก๊สมีแรงกระทำต่อกัน พลังงานของโมเลกุล แก๊สจะมีทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ โดยในแต่ละขณะพลังงานศักย์ทั้งหมดจะขึ้นกับตำแหน่งของโมเลกุลทุกตัว แต่แก๊สอุดมคติไม่มีแรงใดๆกระทำต่อโมเลกุลไม่ว่าจะเป็นแรงระหว่างกันหรือแรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นพลังงานทั้งหมดของโมเลกุลจึงเป็นพลังงานจลน์แต่เพียงอย่างเดียว ด้วยเหตุนี้ผลรวม ของพลังงานจลน์ทั้งหมดของโมเลกุลก็คือพลังงานภายใน internal energy นะครับ เขาใช้สัญลักษณ์ว่าตัว U นะ อันนี้พูดง่ายๆ หนังสือนี่ก็อธิบายไว้ว่า เขาตัดในเทอมของพลังงานศักย์ออกไปนะครับ พลังงานเนื่องจากไอ้พวกแรงต่างๆที่จะทำที่เราเคยสมมติกันไว้นะก็คือพวก แรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดระหว่างมวลอะไรพวกนั้นเขาก็ตัดออกไปนะครับ ก็เหลืออยู่พลังงานจลน์เท่านั้นก็คือพลังงานเนื่องจากความเร็ว ของแก๊สนั่นแหละ เพราะแก๊สมันเคลื่อนที่แบบ ฟุ้งกระจายเต็มนั่นไปหมด การเคลื่อนที่แบบบราวเนียนอะไรที่ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ก็เรามาทราบกันดีอยู่แล้วว่า พลังงาน ภายในของระบบนั่นก็คือ อะไร ก็คือพลังงานจลน์นั่นเอง นะครับ EK เฉลี่ยเนี่ยนะครับก็คือ3/2 kBT ใช่ไหมสูตรนี้ ที่คุ้นเคยกันดีนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือ1โมเลกุล ใช่ไหม พอจำกันไว้นะครับเศษ3/2 kBT เนี่ยคือเศษ1โมเลกุลเท่านั้นเอง ทีนี้พลังงานภายในระบบเนี่ย อาจจะมี ลูกสูบ ที่เขาพูดถึงเนี่ยลูกสูบนะครับ แล้วก็ จุดเทียนเผา จุดเทียนจุดตะเกียง <laughs> เอาสีแดงนี่หน่อยนึงนะจะได้เห็นเป็นตะเกียงเป็นอะไร จุดไฟเผา กระบอกสูบเลยเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือ เอาความร้อนเข้าไป Q คือความร้อนนะ พลังงานที่อยู่ในระบบนี้ก็คือ พลังงานจลน์ครับก็คือเขาให้เป็น U นะ U คือพลังงาน ทั้งหมด แต่ว่าในเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยเขาตัดในเทอมของพลังงานศักย์ออกไป พลังงานภายในระบบนั่นก็คือเหลืออยู่แค่ ไอตัวเนี้ยแหละนะ EK ตัวเดียวนี่นะ EK ตัวเดียว EK ตัวนี้ก็จะมาใช้เป็น U เป็นอะไรให้วุ่นวายทำไมก็ไม่รู้เนาะ <laughs> อันนี้แหละก็คือ U แต่ว่า U ตัวเดียว แต่ถ้า U รวมเป็นไง เราก็คูณ n เข้าไป n คูณด้วยเศษ3ส่วน2 kBT นะครับ พูดง่ายๆว่า จะมาใช้ พลังงานตัวนี้ก็คือ U นั่นเอง U ก็คือพลังงานจลน์ ทำไมถึงใช้ U ก็เพราะว่ามันมีหลายจริงๆมันต้องมีหลายอย่างพลังงานตัวเนี้ย มันต้องมีพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์อะไรพวกนั้นนะ แต่ในเทอมนี้เขาตัดเรื่องของพลังงานศักย์ออกไป ก็จะเหลือเฉพาะพลังงานจลน์ที่เราทราบกันดีก็คือเศษ3ส่วน2 kBT ทีนี้คูณ n เข้าไป n ก็คืออะไรครับ n ก็คือ จำนวนโมเลกุลนะครับ จำนวนโมเลกุล U เนี่ยพลังงานก็คือจำนวนโมเลกุลก็คือ n คูณเข้าไปเศษ3ส่วน2 n kBT ใช่ไหม ทีนี้ ไอตัว n เนี่ยเราก็ทราบกันว่า จำนวนโมเลกุล นะครับ มันก็คืออะไร จำนวน โมล ใช่ไหม โมลคูณด้วย Na หรือ Avogadro constant นะครับ ตัวนี้ n คูณ Na ก็คือโมล ถ้าหาค่าโมล ได้กี่โมลแล้วก็คูณด้วย Avogadro number ก็จะได้จำนวนโมเลกุล นี้เราก็จะได้ตัว สูตรตัวนี้ อาจจะแปลงเป็น3ส่วน2 n ก็เป็น n Na คูณด้วย kb T อย่างนี้นะ อ้าวที่นี่ทำให้วุ่นวายอย่างนี้เพื่ออะไร ก็จะแปลงสูตรไปอีกนะครับ สูตรก็จะกลายเป็นตัวเนี้ย นะครับ ตัว kb นี่ก็จะเป็นอะไร kb ก็คือ r ส่วน Na ใช่ไหม พอจำได้ไหมครับ r ก็คือ 8.31 Na ก็ 6.02 คูณ 10กำลัง 23 8.31 6.02 คูณ 10กำลัง 23 ใช่ไหม พอจำได้ไหม Na อันนี้ก็ พอแปลงไปแปลงมานะครับ อันนี้ เอา นะครับ ตัวนี้ก็คือ R ส่วนด้วย Na ใช่ไหมตัวนี้ KB นี่นะ Na กับ Na ต่างกันไปก็เป็น สูตรก็จะกลายเป็น U เท่ากับ เศษ3ส่วน2 N R T นะครับอันนี้ก็คืออีกสูตรหนึ่งที่เราควรรู้ไว้นะครับ U เท่ากับ เศษ3ส่วน2 N R T มี2อันนะครับ U เท่ากับเศษ3ส่วน2 N ใหญ่ K B T นะสองสูตรนี้ จะเห็นว่าอันนี้คือสูตรพลังงานจลน์นั่นเองแต่ว่าเอา n คูณเข้าไปพอ n คูณเข้าไปไอ้ n เล็กคูณเข้าไปตรงนี้ก็เป็น แปลงไปแปลงมาก็เป็น n เล็กคูณ rt เศษ3ส่วน2เนี่ยนะครับ อันนี้คือพลังงานนะครับพลังงานหรือว่า U ทีนี้เรา นะ เราให้ความร้อนเข้าไปอย่างนี้นี่คือ Q ใช่ไหม เอาเปลี่ยนสีหน่อย Q นะครับ จากกฎข้อที่1ของ เทอร์โมไดนามิกนะครับเขาก็จะได้ว่า Q เนี่ย เท่ากับ การเปลี่ยนแปลง delta U บวก W Q คืออะไรความร้อน นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่อธิบายตามในหนังสือไปทีละขั้นตามในหนังสือนะครับความร้อน เนี่ยพยายามเขียนรูปเป็นเทียนเป็นตะเกียงอะไรเนี่ยนะความร้อนให้เข้าไปก็จะกลายสภาพเป็น พลังงานภายในระบบ เนี่ยนะครับพลังงานจลน์ พลังงาน ภายในระบบอยู่นี้นะครับ บวกด้วย งาน นะครับ คือความให้เราให้ความร้อนเข้าไปนะครับนึกสภาพนะครับว่า แก๊ส ในกระบอกสูบนะครับอยู่เฉยๆพอเราเอาไฟไปลน ไฟที่ลนความร้อนที่ลนเข้าไปเนี่ยก็จะกลายสภาพเป็น พลังงานภายในระบบบวกด้วยงาน อันนี้ครับอันนี้ พอจินตนาการออกไหมครับความร้อน ความร้อนให้ไปนะ นึกถึงว่ามีกระบอกสูบอันหนึ่งนะครับเราให้ความร้อนเข้าไป ความร้อนที่ให้เข้าไปนั้นก็คือจะกลายสภาพเป็น พลังงานภายในระบบก็คือพวกพลังงานจลน์นะครับที่พูดถึงเรื่องของแก๊สก็คือพลังงานจลน์ จะไม่พูดถึงพลังงานศักย์ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คืองานนั่นก็เกิดจากกระบอกสูบเนี่ยขยายตัวนะครับ กระบอกสูบนี่ขยายตัว อันนี้ก็คือ สูตรของเขาก็คือจาก กฎข้อที่1ของ อุณหพลศาสตร์นั่นก็คือ Q เท่ากับ delta U บวก W อันนี้แหละครับสูตรนี้จำเป็นที่เราต้องใช้ นะครับทีนี้เรามาดูว่า ไอตัว U คือ อะไร Delta U มันคืออะไรนะครับ แล้วก็อะไร Q มันคืออะไรนะครับแล้วก็ W คืออะไร U เราทราบไปแล้วคือเศษ3ส่วน2 N K B T ทีนี้ Delta U มันคืออะไรล่ะ ก็คือเดเมื่อเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช่ไหม อุณหภูมิเปลี่ยนไปก็ N เศษ3ส่วน2 N K B Delta T แค่นั้นเอง นะครับหรือว่าเศษ3ส่วน2 N R Delta T นะครับ คำว่า Delta T เนี่ยมันจะเป็นในหน่วยของเคลวินหรือเซลเซียสก็แล้วแต่มันลบกันอยู่แล้วเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปแปลงถ้าเป็นเซลเซียสเป็นเซลเซียสเราก็เอาลบกันแค่นั้นเองไม่ต้องไปแปลงให้ เอาบวก273ให้วุ่นวายนะฮะก็เพราะมันลบกันอยู่แล้วสูตรมัน Delta T นะ แต่ยกเว้นว่า U เฉยๆนะถ้า U เฉยๆเนี่ยมันต้องเป็นเคลวินนะครับ ถ้า U เฉยๆนะ แต่ถ้าเรา ไม่แปลงปุ๊บมันไม่ใช่หน่วยของเขานะครับ แต่ถ้าเป็น Delta T ปุ๊บก็มาลบกันไม่ต้องสนใจในการแปลงนะครับ เอา Q ล่ะความร้อน ความร้อนมีสูตรไหม ในเรื่องนี้เขาจะไม่มีสูตรเขาจะบอกมาเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับความร้อนนะครับเป็นจูลเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าไม่เป็นจูล เราก็ต้องแปลงให้เป็นจูลให้ได้นะครับ บอกมาเป็น BTU เราก็ต้องแปลงในหน่วยของจูลนะครับ ส่วนงานล่ะ อันนี้งานนะครับงานที่เราทราบกันก็คือแรงคูณระยะทางในทิศเดียวกับแรงนะครับ แรง ระยะทาง ทิศเดียวกับแรงนะ มัน Fs มันมีหลายสูตรนะครับ Fs นี่มีเรื่องของ torque มีเรื่องของ อะไร มีเรื่องของ torque หรือว่าไอ ตัวโมเมนต์พวก torque พวกอะไรเนี่ยก็มี Fs เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ไอ้นั่นมันแรงคูณระยะตั้งฉากกับแนวแรงอันนี้แรงคูณระยะทาง ในทางเดียวกับแนวแรงนะครับ อย่างเช่นว่า มีแรงกระทำแบบนี้นะครับ ระยะทางเท่านี้นะครับระยะทางเป็น S เราก็วัด S แบบนี้นะครับ แล้วก็แรงก็แตกให้มันอยู่ในแนวตามแนวแรงซะนะครับมุมเซตาอันนี้ F อย่างนี้ ก็ต้องเป็น W เนี่ยก็คือ F cos theta ก่อน ก็ยังอยู่ในแนวแรงก่อนคูณระยะ S นี่นะครับ นะครับอันนี้ลักษณะของ work นะครับทีนี้ work หรือว่า ลักษณะของ งานของกระบอกสูบนี่มันเกิดขึ้นยังไงเราคำนวณยังไงส่วนใหญ่ก็จะคำนวณจาก ตัวนี้นะครับ work เท่ากับ Fs ใช่ไหมทีนี้ ถ้าเราให้ระยะทางในกระบอกสูบเคลื่อนที่ไปแบบนี้นะ จากเคลื่อนที่มาตรงนี้เป็นตรงนี้ delta S นะ เคลื่อนที่ไปตรงนี้นะ F delta S อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าตัวนี้ เท่ากับ P นะคือว่าความดันคูณด้วยพื้นที่ นะครับ F เนี่ยครับจาก P เท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหม F ส่วน A F หาร A F ก็คือ P คูณ A ความดันคูณด้วยพื้นที่แล้วก็คูณด้วยการเปลี่ยนแปลงของระยะทาง ดังนั้น เราก็จะแปลงใหม่ก็คือ pressure หรือว่าความดันคูณด้วย A พื้นที่คูณกับ การเปลี่ยนแปลงของระยะทาง ไอ้พื้นที่คูณ delta S หรือการเปลี่ยนแปลงของระยะทางระยะทางตรงนี้ก็มันก็คือ volume นะ volume หรือว่าปริมาตรนั่นเอง ปริมาตรนั่นก็คือ เขาก็จะคำนวณในลักษณะของ P delta V แทน delta V คือปริมาตรนะครับ ปริมาตร ความดัน ในหน่วยของนิวตันต่อตารางเมตรนะครับปริมาตรในหน่วยของลูกบาศก์เมตรครับก็ต้องแปลงอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้เราก็มาสรุปนะครับก็คือ ถ้าให้ความร้อนเข้าไปนะครับ ให้ความร้อนเข้าไปเอาไฟลนนิดหนึ่งนะอ้าวเห็นไฟลนสีแดงไฟลน ไฟลนนะครับให้ความร้อนเข้าไป ให้ความร้อนเข้าไป Q นะครับความร้อนนะไฟลน ก็จะเท่ากับพลังงานภายใน บวกด้วย การเปลี่ยนแปลงของพลังงานภายในบวกด้วย work นะครับ ความร้อนที่ให้เข้าไปเนี่ยนะครับ Q เขาก็บอกมานะครับบอกมาหรือว่าเขาอาจจะถามหา U เท่ากับเท่าไหร่ delta U เท่ากับเศษ3ส่วน2 N KB delta T นะครับ หรือว่ากับเศษ3ส่วน2 N เล็ก R delta T N เล็กก็โมลนะครับ R ก็ 8.31 N เล็กก็คือจำนวนโมลใช่ไหมครับ R ก็ 8.31 N ล่ะจำนวนโมเลกุลนะครับ KB ก็ 1.38 คูณ 10กำลัง20ลบ23นะครับ KB ก็คือ 1.38 คูณ 10กำลังลบ23 R นี่อะไร 8.31 นะครับอันนี้หน่วย ลองไปหาดูนะครับ K อะไรอีก R เนาะ KB 8.31 NA นะครับ 6.02 คูณ 10กำลัง 23 อันนี้ยังไม่จะ สลับกันนะครับ 8.31 1.38 เอาละ work ก็คือ P delta V V ตัวนี้คือ volume หรือปริมาตรครับ นี้เรามาดูนะครับว่าหน่วยของ work กับหน่วยของ U เป็นยังไง U เป็นบวกเป็นลบ เป็นลบเป็นบวก delta U เนี่ยนะ Q เป็นบวก เมื่อไหร่เป็นบวกเมื่อไหร่เป็นลบนะครับ พลังงาน เพิ่มขึ้นนะครับความร้อน พลังงานเพิ่มขึ้น U เป็นบวกนะครับ อันนี้พลังงานลด เอาง่ายๆเราพูดถึง Q นะ Q เมื่อ Q เข้าไประบบเอาไฟลนยังไงนะก็คือความร้อนเข้าสู่ระบบแบบนี้ก็คือ Q เป็น บวกนะครับแต่ถ้าความร้อนลด ความร้อนออกจากระบบอย่างนี้ Q เป็นลบนะครับหมายความว่าระบบถูกดึงความร้อนออกไป อย่างเช่นว่า ระบบเนี่ยอุณหภูมิ10องศาไปเจอ สภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิ0องศาอย่างเงี้ยอันนี้คือระบบจะถูก ดึงความร้อนออกไปใช่ไหมครับคายความร้อนออกไป อันนี้ก็ Q จะเป็นลบอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ พูดง่ายๆว่า Q เป็นบวกคือให้ความร้อนกับระบบ ให้ความร้อนระบบใช่ไหมครับเอาไฟลนเนี่ยนะไฟลนนะQ เป็นลบก็คือ ระบบเจอความเย็น ก็คือลักษณะว่าอุณหภูมิต่ำกว่า ในกระบอกสูบนี้นะครับก็ความร้อนก็ออกไป ความร้อนออกไปนะครับ U เป็นบวกก็เมื่อ อะไร พลังงานเพิ่มขึ้น พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่า อะไรมันมีความร้อนเข้ามานั่นแหละบางทีเนาะพลังงานก็ต้องเพิ่มขึ้นแต่อยู่พลังงานจะเพิ่มขึ้น เฉยๆคงยากถ้าไม่มีความร้อนเข้ามา แต่ถ้าพลังงานติดลบ ก็ต่อเมื่อ ไอ Q นี้ลดลงนะหรือว่าความร้อนถูกดึงออกไปเนี่ยพลังงานก็จะ ลดลงไปนะครับ ก็ถ้าอุณหภูมิลดนะครับพลังงานภายในก็จะลดลงไปนะครับ ส่วน work เป็นไง work เมื่อเป็นบวกก็คือกระบอกสูบขยายตัว ก็คือกระบอกสูบเคลื่อนที่ นะครับสถานะที่2ก็คือ ปริมาตร เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆ กระบอกสูบขยายตัวหรือว่าปริมาตรเพิ่มขึ้น ไอตัว ปริมาตรเนี่ยเป็นบวกนะครับก็คือกระบอกสูบขยายตัวกระบอกสูบหดตัว เป็นลบ เป็นลบนะครับ หรือว่า พูดง่ายๆว่า ปริมาตรลดลง ปริมาตรของระบบลดลง นั่นเองนะครับ อันนี้วิธีการคำนวณนะครับ ต้องเข้าใจถึงตรงนี้ด้วยนะครับ พลังงาน ลดลงเป็นลบพลังงานเพิ่มขึ้นเป็นบวก Q เมื่อให้ความร้อนเข้าระบบ นี่เมื่อเผา กระบอกสูบหรือว่าให้ความร้อน Q เป็นบวก ถ้าดึงความร้อนออกมาจาก ระบบหรือว่ามีความเย็นนะครับเอาความเย็นเข้าไปหรือว่า ระบบถูกดึงความร้อนออกไปนั่นก็คือ Q เป็นลบนะครับ work กระบอกสูบขยายตัวหรือว่าปริมาตรเพิ่มขึ้น งานเป็นบวกกระบอกสูบหดตัวหรือปริมาตรลดลงงานเป็นลบ นะครับ อันนี้ก็คือหลักการคำนวณใน เรื่องของ พลังงานภายในระบบนะครับ ถ้า จำหลักนี้ได้แล้วก็ การคำนวณก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเกินไป วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ